เอาเราทุกคนขอข้ามนะ โอเค มาแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นจูออนต่อกัน จริงตอนนี้เราใส่หูฟังแล้วนะ แล้วก็เปิดเสียงดังมากด้วย Derelict Derelict โอเค Derelict Apartment Apartment อะไรอะ Derelict แปลว่าถูกทอดทิ้ง อ๋อ Derelict ออกเสียงไงไม่รู้นะ ช่างมัน อ่ะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นกันนะฮะ ก็ part นี้เรา เราบอกเลยว่าเราใส่หูฟังแน่นมากนะฮะ เพื่อที่จะได้เข้าถึงเกมจริงๆ แต่ก็ไม่กล้าเล่นนะ แต่ว่ามาถึงขั้นนี้แล้ว แล้วผ่านโรงพยาบาลมาแล้วอะ ยังไง วิเธอ สามสามศูนย์หนึ่ง อะไรอะ ห้องเหรอ สาม หืม ทุกคนถอดหูฟังได้ไหม เขาบอกว่า แม่ง ทอกระบอก วันนั้นมันนานมากเลย ฉันสงสัยจังว่าฉันจะทำมันได้ยังไง ฉันจะไปหาแม่ที่โรงพยาบาลได้ยังไง เหมือนว่าเป็นที่ที่ถูกทิ้งร้างเลย อ่านไม่ทันน่ะ ช่างมันเถอะ อ่ะ เคน ตอนนี้เราบอกเป็นเคนนะฮะ อ่านไม่ทันเพราะว่าอะไร รีบ ทุกคนมันกระตุกทำไมอ่ะ ไม่ไหวแล้วนะ เหมือนกับว่ามันจะไปหาแม่ แสดงว่าเคนต้องเป็นลูกของไอ้นั่น มิกิ มิกิเป็นแม่ของเคน ทุกคนก็ไปดูสรุปโครงเรื่องเองแล้วกันนะคะ ตอนนี้ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าเราจะต้องไปที่ไหน แต่ว่าอย่างแรกเลยต้องหา เอ่อ ไฟชงไฟฉายก่อน ทุกคนเราควรเลี้ยวดีไหมอ่ะ อุ๊ย ทุกคนเชื่อป่ะว่าความแหลกมันจะทำให้เราแบบ สามารถไอ้นี่ได้เว้ย อุ๊ย เห็นป่ะ มันจะช่วยลด เห็นป่ะ ถอดหูฟังได้ไหม ไม่ไหวละ ความแหลกมันจะช่วยทำให้เกมนี้น่ากลัวน้อยลงนะ เพราะงั้นถ้าทุกคน เห็นไหม เห็นไหมทุกคน กูหันไปกูเจอแน่เลยอะ นั่นไง ไม่เล่นได้ไหม ทุกคนไม่ไหวแล้ว ทุกคนเราเราไม่อยากเล่นแล้วอะ ไปดีกว่า เฮ้ยเดินไปได้เว้ย ไป <laughs> อีห่า ไม่เคยกลัว ฉันว่าคงไม่มีจัมป์สแกร์หรอก ฉันใส่หูฟังก็ได้ แต่กลัวนะ แต่ว่าเราก็ต้องภาวนาแบบขอให้เกมนี้มันแหลก เพราะว่า เพราะว่า เราไม่ชอบ อะไรอะ ไฟฉายเหรอหรืออะไร โอ้โห อะไรอะเพื่อน อันนี้ตันบ้าใช่ไหม แป๊บหนึ่ง ขอตั้งสติก่อน น่าจะตัน เสียงเหมือนคนพูดกันเลยอะ หวัดดีจ้า ที่เดินมาเนี่ยมาสำรวจแบตจ้า ตุ๊กตาเก็บได้ไหมจ้า ไม่ได้ อุ้ยหัวหลุด เก็บได้ไหมลูก ไม่ได้ ไม่แคร์ก็ได้เว้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงจ้าอะไรสักอย่าง อะไรอ่ะ อ๋อ คิดว่าเป็นไอเทม ลูกบอลเก็บได้ปะ เก็บไม่ได้ ทุกคนไม่อยากเล่นแล้วกลัวมากเลย เอาล่ะ ตอนนี้เราเหมือนว่าเรามาอยู่ที่ มิติอะไรสักอย่าง แล้วก็ตันด้วยนะคะ หุย มันมีนั่นอีกแล้ว อย่าบอกว่านี่คือล็อกนะ ล็อกเหรอ นั่นไงล็อก หรือว่าตรงนี้เข้าได้วะ ทุกคนตรงนี้จะเข้าได้ก็ได้นะ มันขึ้นไปได้อะ เฮ้อ ทุกคนอย่าพึ่ง อย่าแหลก อย่ากระตุก อย่า อย่านะ ล็อกใช่ไหม ล็อกว่ะ อันนี้คือมีอะไรให้เก็บไหม ไม่มีว่ะ หรือว่า อ๋อ มันมีบันไดขึ้นไป ก็กดขึ้นไปเลยแล้วกัน โอ้โห เสียง อืม ทุกคนเรากลัว โอ้โห เสียงวิ่ง ทุกคนกูยอมได้ไหมเนี่ย อุ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้มันสั่น ใครมากดอะไรวะ กดกด อุ๊ยทุกคนไม่อยากเล่นแล้วอะ อุ๊ยทุกคนอย่าอย่าเหงยดิอย่าเหงยเหงยคืออะไร อย่าเหงยก็คืออย่าเงย แต่ว่าจริงๆก็เกมนี้ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกค่ะเชื่อเราดิ เพราะว่าเกมนี้มันแบบ กระจอกมากสำหรับเราเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ ไม่เคยตกใจเกมผีเลย ทำไมกูต้องได้ยินเสียงเสียงเตาะแตะเตาะแตะแล้วก็ไม่รู้ แต่เราต้องไปชั้นสามใช่ไหม ไปหาแม่มันเหรอ คือเหมือนห้องนี้เปิดได้นั่นไง คัสซีนแล้วด้วย มีพัสดุค่ะ ไหนเปิดซิมีอะไรเผื่อมีแบบแผ่นวิดีโอเกม อุ้ย ติ้ง อืม สวัสดีจ้าโอ้โห โอ้โหต้อนรับมาก มันคืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรมีดเหรอเก็บได้ไหมเอาไปแทงผีแม่งเลย อ่านี่เหมือนเปิดไม่ได้นะคะ ดูซิมีผีขี้ไหม <laughs> ผีขี้คือผีในห้องน้ำ ไม่มี วิเราเจอ something นี่มันกุญแจไอ้นั่นหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่แบตเตอรี่ อยากได้กุญแจอ่ะฉันจะเอาแบตมาทำไมอ่ะอ๋อมาเอามันก็ดีเหมือนกันอ่ะ แล้วกิ่งอะห่าเหวเลยมันดังตลอดเวลาเลย ทุกคนไม่ได้นะทีนี้ เราว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างให้เราเก็บได้อะแต่ว่าทำไมเราหาอะไรไม่เจอเลย เราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ดีไม่อ่าแบบว่าเล่นไม่เก่งในการหาของนะฮะ เพราะงั้น ก็จะแย่หน่อยนิดนึงไม่นิดนึงอ่ะมากเลย มีลงมีเหล้าด้วยโซจูปะ ถ้าโซจูนี่เกมญี่ปุ่นเลย เปิดไม่ได้เหรอ What อุ้ยเมื่อกี้กดได้อะไรอ่ะ เอ้ยไปเลยทุกคนลงเลยเจอกุญแจแล้ว อุ้ยอยาแล้วมึงจะสั่นทำไม ฮะ อุ้ย อุ้ยอะไร ชิปแล้วว้ายมันคืออะไรอ่ะต้องใส่หูฟังแล้วโอเค อย่ายุ่งกับฉันนะต้องกดไหมต้องหลบไหมไม่อ่ะ เออโยนโยน โอ้โหอีเจ อีเจมา <laughs> โอ้โห มันฆ่าแม่กูอ้ากดดิกดดิกูกดแล้วเอ้า กูกดแล้วนะ มา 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 ไม่รู้จะกดอะไรแล้ว บอกให้เรากด X อะแต่เมื่อกี้ทำไมเรากดไม่ได้อะ อันนี้เราคือว่าเราจะกดแบบ เอาใหม่ เอาใหม่เลย เอาใหม่เลย ต้องกดอะไรถ้าตายอีกไม่เล่นแล้วนะ เออทำไมอย่างนี้กดได้ ทำไมอย่างนี้กดได้ ทำไมเมื่อกี้กดไม่ได้ ฮะ ไอ้ ทนไม่ไหวกับอีผีนี่แล้ว ทำไมเมื่อกี้กูกดไม่ติดอะฮะ อืมอืมอืมถีบหน้าแม่ง เร็ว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  โอ้ยทุกคนกระตุกจนไม่ไหวแล้ว โอ้โห เมื่อกี้กดไม่ติดอะทำไมครั้งนี้กดติดอะ อ่าโอเค เราไม่ได้ เราไม่ได้นั่นละ เพราะเราไม่ได้เก็บแบตอันนั้นมาช่างมัน ท้อแท้ ไม่ใช่หรอก คือเราท้อไปแบบว่า เออ เธอเชื่อป่ะว่า ตายแล้วต้องเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นน่ะ เออ แล้วมันไม่โอเคนะเว้ย คือเมื่อกี้เราตั้งใจเล่นมาก เชื่อป่ะ แล้วไอ้ตอนที่ผีโผล่มาแล้วเรากด กดไอ้ตรง ตรงปุ่มอ่ะ อ้าว กดไม่ได้ เฮ้ย คืองงมากเลย แต่ก็นั่นแหละ เราก็ทำอะไรไม่ได้ไง เราก็แบบ เออ งั้น งั้นก็ ทำใจ อุ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน เมื่อกี้เราเจออะไร สวัสดีจ้า อ๋อ มึงนี่เอง อือหือ อีห่านี่ กูก็ว่าเสียงกริ๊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 งมาจากไหน เด็กเวรนะฮะ มาเหอะ มาไฟกัน แล้วเธอจะรู้ว่าเราเป็นใคร แบตจะหมด แต่ว่า I don't care ค่ะ คือบอกเลยว่า part นี้เรามาเก็บแต้มนะ เราบอกเลยว่าเราไม่ได้มาเก็บแบตนะฮะ เพราะงั้นเรามีวิธีอยู่ก็คือหันมาอย่างนี้เลย แล้วก็ลงบันได เสียงจูออนมา เราหวังว่าเราคงไม่ตายแล้ว แต่ก็งงอยู่ดีว่าทำไม ทำไมเมื่อกี้เรา เอ้ยสวัสดีจ้ะ วิหุ่นเหรอ ฉัน โอ้ย โอเค มันหายไปแล้ว เฮ้ย อะไรเรืองแสงอะเพื่อน ว้าย ตกใจจังเลย ความกระตุกของเกมมันช่วยได้จริงๆนะเธอ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องภูมิใจไว้ อุ้ย กระตุก ไว้เจอแบบ สวัสดีจ้า อะไร อะไร อะไรคือมีมือยื่นขึ้นมาแล้วก็แบบ ฉันมาแล้วนะ แล้วก็ดนตรีก็มาที่หลัง สวัสดีจ้า ไม่กลัวหรอกค่ะ มาเหอะ มึงจะโผล่มา อุ้ย ผีเด็กเหรอ ไม่เห็นค่ะ I I I don't see ค่ะ คือ คือก็ ก็คือมันแหลกนะคะ แหลกก็คือแบบช่วย ช่วยได้มากเลย เอากูว่าต้องมีอะไรแน่ๆ เชื่อดิ นั่นไงเสียงจูออนมาว่ะ ขอกูเก็บไฟฉายก่อนค่ะ แล้วคุณจะมาคุณก็มา ขอเก็บไฟฉายก่อนไม่ไหวแล้ว เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้เก็บจากไอ้ไมโครเวฟไง เพราะเมื่อกี้หงุดหงิดที่ตายทุกคน เชื่อไหมตายต้องเริ่มเล่นแต่แรกเลย มันไม่แฟร์ แต่ว่าเราตัด ตัดคลิปให้ทุกคนนะ แต่ว่าเราตัดวิดีโอให้ทุกคนแล้ว เพราะว่าเราเห็นว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจมาก ตั้งใจแบบตั้งใจดูก็เลยแบบ เออไม่อยากให้ทุกคนไปเริ่มใหม่เหมือนเราก็เลยแบบตัดแม่งเลย อ๋อ มันมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้ ตอนแรกเดินมาไม่เห็นเว้ย แล้วไงต่อ โอเค ขึ้นไปเลยนะ ประตูนี้อยากให้เปิดได้อะ เอาจริงๆนะ ถ้ามีเวลาเราก็จะแบบว่า เออเขาเรียกว่ากด กด กดให้มันไอ้นี่ อุ้ยหมาเห่า หมาข้างบ้านเห่าเพื่อน ทุกคนอย่าไปสนใจ เพราะว่ากับเกมผีนี่คือก็ ก็แอบยากอยู่ ทุกคนเชื่อป่ะว่าเวลาเกมแหลกอะ มัน มันเป็นกำลังใจเรามากเลยนะ แบบเป็นแบบ inspiration แต่ว่าตอนนี้ไม่แหลกแล้ว เราจะภาวนาขอให้เกมแหลก เพราะว่าความแหลกมันจะช่วยทำให้เราไม่กลัวผีได้ ในตอนนี้แม้แต่เราเดินขึ้นบันไดมันก็ยังแบบ ไม่น่ากลัวเข้าใจปะ แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะต้องแบบสำรวจ สำรวจให้หมดนะ ทุกตึกว่ามันมีอะไรกันนะ อุ๊ย อะไรอ่ะ มันคืออะไร สวัสดีจ้ะ อุ๊ย กุญแจเหรอ เก็บ เออ ขอบคุณนะ สองหนึ่งศูนย์สอง ว้าย เหี้ย มึงมา มึงมาตบกูมา มานี่มา พอแล้วนี่ไปไม่ได้ อีห้องข้างล่างปะวะ กุญแจห้องข้างล่างปะวะ ทำไมทำอย่างนี้ อุ้ยตายแล้ว โอ้โห ลายมือหรือลายตีน ลายตีนกระมังเจ้าคะ อะไรล่ะ เออ มึงแหลกไปเลย เราจะได้ไม่กลัวนะคะ เพราะว่านั่นแหละ ฉันไม่กลัวเธอแล้ว ห้องนี้แน่ๆเลยใช่ไหม ใช่ไหม ขอร้อง เออ ใช่ว่ะ เพราะมันมี มีไม่กี่ประตู ช้อยมันก็ตัดง่ายอยู่ หวัดดีจ้า มีอะไรไหม มีตัวอะไรไหม อะไรอ่ะ อะไรกูไม่เห็นอะไรเลย อะไรให้ดูโถส้วมอ๋อ ก็คือมีอ๋อมีมีขนมาปิดประตูไว้ มันจะบิ้วอะไรนักหนาวะฮะ ฮะความบิ้วความแหลก โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีใครเปิดประตูไหม สวัสดีจ้าไม่มี กูรู้เลยใครมากดรำคาญมาก นี่มึงจะมากดทำไมวะ มึงจะมาอุ๊ยเจอของค่ะ มันคืออะไรแบตเออเจอแบตเอามา อ่ะทุกคน ทุกคนสู้ๆกันไปด้วยกันนะฮะจากความแหลกนี้ทุกเราเนี่ยขอบพระคุณมากที่เครื่องไม่แรง ตึงตึง ทำไมเดี๋ยวก่อนดิ ฉันชอบเสียงกิ่งติ้งดิ่งติ้งดิ่งติ้งดิ่งกิ้งกิ่งกิ้งกิ่งกิ้งกิ่งเอาไมอะมีอะไรอะ เลือดแบบปลอมมาก ไม่มีหรอก เดี๋ยวแล้วกูอยากรู้ว่ามึงกดตรงไหน ไปทางนี้ได้ไหมอยากไปทางนี้อะไม่ไหวแล้ว งัดเลยงัดเลย อุ๊ยอะไรอะ เอากูกดไม่ได้ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล หุย หุยขยับจอยไม่ได้ อ้าวอ๋อมันเป็น cutscene อ้าว ตลกอ่ะ <laughs> อุ้ยโอเคอุ้ยกดเมาส์เออไม่ใช่เอ้ยกดจอยอย่าอ๋อต้องแอบผีแอบผีแอบผีเร็ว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  อ่ะกระตุกโอเค ยังไงอ่ะ อ๋อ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 โอเคโอเคโอ้โหเมื่อกี้เราหาไอ้นี่ไม่เจอ เรารู้แล้วเล่นยังไง ไว้อย่า อย่าเดี๋ยวแล้ว พยายามแล้วพยายามแล้วอย่าทำหนูอย่าทำหนู โอ้ย โอ้โห ยากเลยกูว้าย อีผีเวนอะไรอะไรเร็วๆกดอะไรหลบแน่หลบแน่ไม่ใช่หลบอ้าอ้าเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> What Oh my god <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ยจะบ้า เดี๋ยวก่อน ขอวางจอยก่อนแป๊บนึง อือหือถ้ารู้อย่างนี้เหรอ อ๋อนี่คือประตูที่มันตันนี่ <laughs> ตลกอะ หนีผีแล้วลูกมันมาอยู่ในตู้ได้ไงวะ ว้าย ตกใจจังเลย มึงมาสิคะ ตอนแรกกลัวอยู่ค่ะตอนนี้หงุดหงิดมาก ตอนนี้เราเดินไปตามทางเราก็ไม่รู้ไปเดินไปไหนนะฮะ อ้าว อีกแก อะไร ให้กูไปดีๆเถอะ เคนบอกว่า โอ้ my god ฉันโดนเยอะมากเลย อ้า ว้ายอ้า ไม่อ้า มึงหนีมึง มึงหนีสิ มึงหนี เร็วอ้ายไอ้เด็กผีอ้า วิ่งอีวิ่ง วิ่งเร็ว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 อ้าไม่เอา โอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอเค ว้าย อย่ายุ่งกับกูหนี มึงหนีมันสิ เออวายตายแล้ววายมึงตายแล้ววายมึงตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วอ้า ไม่เอาเฮ้ยกระโดดเร็ว เฮ้ยเฮ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อย กูเหนื่อยกูเหนื่อยมันก็มึงนั่นแหละ เดี๋ยวก่อนอ๋อทาง นี่มันทางเดิมนี่ ว้ายอีสัตว์เหี้ยก็ตกใจ ไอ้เหี้ยโอ๊ย กูจะบ้าตาย เสร็จแล้ว เขาบอกว่าใครที่แตะคำสาปนี้จะตายนะฮะแล้วก็ความตายความตายนี่แหละนะฮะก็คือจะเป็นบ่อเกิดของความเกิดใหม่ โอ้ยตายแล้ว ตลกว่ะ Collection item อืมไม่รู้มันจะขึ้นมาทำไมฮะ หรือว่ามันมีในในเกมแต่ว่าไม่เป็นไร เอาแค่นี้ก็เกินพอแล้วเหนื่อย โอ้โห สถานที่หน้าเราจะไปเจอกันที่เอ่อตึก ตึกป้อมยามนะฮะก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน <laughs> จะร้องไห้แล้วเอาไงก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันในคลิปหน้านะฮะกับเกมที่มีชื่อว่าจูออนบ๊ายบาย ไปแล้วไม่เอากลัวผีบ๊ายบายนะครับ